ซ่อมแซม power supply power supply เครื่องนี้ ทำไมมันมิดจีรีแบบนี้ล่ะ มันเป็นไฟเขียวแวบ เห็นเขียวอยู่แวบหนึ่ง ไปไหนแล้วเนี่ยครับ ไม่ได้นะครับ โอ้ย เอามาดูกันว่าจะเป็นเพราะอะไร จะเป็นที่สวิตช์หรือไม่ นะครับ เปิดมีไฟเขียวติดแฟบหนึ่งขึ้นมานั่นน่ะ นั่นก็หมายความว่า แล้วไฟเขียวก็ดับไป หมายความว่าหนึ่งสวิตช์มีปัญหา สอง ระบบโปรเทคทำงาน ระบบตัดของเขาถ้ามีไฟเกิน มาดูหน่อยว่าสวิตช์เป็นยังไงบ้าง มิเตอร์แตะกันก่อน เข็มชี้ศูนย์นะ ดูค่าโอห์มหน่อย นี่ โอ้ มีค่าโอห์มด้วย ปิดสวิตช์ เปิดสวิตช์ เห็นไหม สวิตช์ดีอยู่นะครับ อาเสียบปลั๊ก เงียบเลย เดี๋ยวนี้ไฟเข้าแล้วนะ ไฟเขาก็จะมาโผล่ที่ขา C ซึ่งเป็นไฟที่ออกจากหม้อแปลงนะครับ มันก็จะมา มันคือคิ้วคิ้วโอ้ยมันโอ้ยมันคิ้วเลยไอ้พุ่นงวนงวนออกมาพุ่นได้ ควันละไอ้โอ้ควัน มันเป็นควันออกมาละครับโอ้ ดูไอ้มันเป็นควันออกมาแล้วเนี่ย โอ้ยนี่ นี่ในควันลอยออกมาแล้ว ควันมันออกมานะครับ ถอดปลั๊กก่อน โอ้ไม่ได้วัดไฟเลยครับนะมันละ โอ้ยเหม็น มันเหม็นแล้วนะครับ ควันออกมานะครับนะนี่มันควันออกมาในนี้ ควันออกมาข้างในนะครับนะเอาผมก็คงจะต้องแกะต่อนะครับ แกะดูนะครับ มันควันออกจากอะไรนะครับ โอ้ย ว่าสิวัดไฟให้เบิ่งบริวัดจอยไอ้ มีควันออกมาจากช่องนี้ ทีนี้เวลาผมจะแกะออกมา ผมจะแกะยังไง ล่ะ ผมจะต้องแกะชุดนี้นะเพื่อน แกะเนี่ยแกะทรานซิสเตอร์นะ หมุนทรานซิสเตอร์ออกมา ไขควงอาจจะเข้ายากหน่อยนะครับ อ่า นี่แกนะ ทรานซิสเตอร์หกตัวนี้เนาะ น่าจะหลุดออกมาได้ทั้งแผ่นนี้นะ นี่ ด้านนี้นะ ด้านนี้นะ มันควันออก ที่มันออกจากตรงนี้ไหม ดำๆเนี่ยครับ ตรง C เขานี่นะ โอ้ มันออกจาก R หรือเปล่า นั่นไง R สีฟ้าๆนะครับ สีฟ้าๆเนี่ย นะครับ โอ้ ตัวนี้ถ้ามันจะควันออก มันก็จะต้องมาดูพวกทรานซิสเตอร์พวกนี้ด้วยนะครับ เนี่ย นี่นะ ดำๆเนี่ย นี่เด้อนี่ ตัวดำๆนี่ ดูนะครับ หกตัวนั่นน่ะ ตัวนี้จะมีปัญหาไหมนะ อ่าดำเนินการไปครับเดี๋ยวผมวัดคร่าวๆก่อนเดี๋ยวดูก่อนนะ ทีนี้อุปกรณ์ที่จะได้เปลี่ยนออกไปก็คือ C ตัวนี้ R ตัวนี้ แล้วก็ทรานซิสเตอร์อีกหกตัวนั่นนะครับส่วนทานสีขาวไม่เป็นไรนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง โอห์มนะไม่เป็นไร ดีอยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมดำเนินการไปครับ ใส่ทรานซิสเตอร์เข้าไปแล้ว ดี หนึ่งศูนย์สี่เจ็ด นะครับเพื่อน ดี หนึ่งศูนย์สี่เจ็ด นะครับใส่เข้าไปแล้ว ทีนี้นะครับทำงานได้แล้วนะ นี่เห็นไหม ก่อนที่จะทำงานได้แล้วก็ปรับได้แบบนี้เนี่ย ผมก็ได้เปลี่ยน วี อาร์ ด้วยนะเนี่ย วี อาร์ เนี่ย วี อาร์ เนี่ยตัวนี้ก็เปลี่ยนด้วยนะครับเนี่ย ปรับได้ละ ทีนี้เอ่อตรงนี้ เข็มมิเตอร์ มันไม่ตรงด้วยนะเข็มมิเตอร์เนี่ย ก็คือ วี อาร์ ตัวนี้เป็นปัญหาละจะต้องทำการแก้ไขในส่วน วี อาร์ นะ วี อาร์ ขาดนะครับ แล้วก็แสงสีเขียวที่เห็นแวบเดียวนั่นนะแวบแรกปั๊บ เดี๋ยวนี้ขาดไปแล้วนะครับนะได้เห็นแสงสุดท้าย โอ้นะครับ นี่เด้อ ปรับได้เนี่ย เอานะครับผมก็คงจะต้องไปดูในส่วนของ วี อาร์ นะครับ แล้วก็หาหลอดไฟสีเขียวมาใส่เป็นไฟเปิดเครื่องนะครับ นี่คือทรานซิสเตอร์ทรานซิสเตอร์เขาต่อขนานกันอยู่นะครับ พอต่อขนานกันอยู่แล้ว ก็มีบางส่วนที่ช็อต B C นะครับ ช็อต B C นี่อันตรายพอเขาช็อต B C แล้วปุ๊บเนี่ยแรงดันไฟที่ขา C ก็จะออกมาที่ขา B แล้วก็จะไป bias ตัวอื่นให้ทำงานเต็มที่นะก็จะส่งผลให้ตัวอื่นเสียนะครับแล้วก็มี C ที่มัน แรงดันไฟมันเกินแล้วก็ บวมออกมานะครับ วี อาร์ ตัวนี้เป็น วี อาร์ ปรับไฟ มันปรับ ปรับไม่เปลี่ยนแปลงนะครับมันจะค้างอยู่งานปรับไม่เปลี่ยนแปลงก็ วี อาร์ ขาด วี อาร์ ตัวนี้ ห้า เค นะ แบบ B นะครับ R ตัวนี้ไม่แน่นอนในกรณีที่ทรานซิสเตอร์ช็อต บี ซี นะครับนะ วี อาร์ ตัวนี้เป็น วี อาร์ ที่มิเตอร์นะมิเตอร์วัดไฟ เป็น วี อาร์ หนึ่งร้อย เค นะเขาขาด แอล อี ดี แอล อี ดี ตัวนี้เป็น ได้สีฟ้ามาใส่นะ ก็ตัวเดิมนั้นสีเขียวเปิดขึ้นมาปุ๊บเหมือนจะเขียวแต่ว่ามันก็ขาดไปเลยนะเดี๋ยวนั้นเลยเห็นแสงสุดท้ายแล้วก็ไม่เห็นอีกเลยนะครับก็เรียบร้อยนะครับ แอล อี ดี ก็ใส่ งานเร่งรีบมากเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูการขาดการช็อตของทรานซิสเตอร์นะครับซึ่งเป็นการเสียในลักษณะของการช็อตและขาด ก็เป็นทรานซิสเตอร์ทั้งหมดหกตัวนะครับ ก็เป็นขาดและเป็นช็อตด้วยนะครับ เช่นตัวนี้นะครับ ขาดนะครับ นี่ B นะครับ B C B E ใช่ไหม ขาด B E อะครับ นี่ก็คือการเสียแบบที่หนึ่งนะเนี่ย ในเครื่องนี้นะครับ แล้วก็อีกแบบก็คือช็อต ช็อตขา C และขา B นะครับ นี่คือการช็อตขา C และขา B นะครับ แต่ขาดแต่ขาดขา E ด้วยนะ ขาดขา E นะครับ คือการช็อต ทรานซิสเตอร์ขาดกับทรานซิสเตอร์ช็อตเนี่ย ทรานซิสเตอร์ขาดการเสียหายมันจะน้อยนะ ถ้าเกิดในลักษณะของการขาดนะครับ อย่างเช่น ผมเขียนออกมาคร่าวๆแบบนี้ ทรานซิสเตอร์เรียงกันทั้งหมดนี้หกตัว แล้วก็มี R หกตัว ขับด้วย แอล เอ็ม สามหนึ่งเจ็ด ซึ่งเป็น ไอ ซี Regulator แบบปรับค่าได้นะครับ เขาต่อตรงเข้ามาที่ขา B ของทรานซิสเตอร์ทุกตัวกันเลยนะครับ ขา C เขาก็ต่อถึงกันหมดเลย แทบที่จะเป็นขนานเลยนะครับ เพราะว่าที่ขา E เนี่ยยังมีตัวต้านทาน ศูนย์จุดหนึ่ง โอห์มเพียงเท่านั้น หากไม่มีตัวนี้ก็จะเป็นขนานเลย นะครับ ทีนี้นะครับเพื่อนๆ หากทรานซิสเตอร์ขาด ขาดขา E แบบนี้ มันจะส่งผลถึงว่า กำลังแอมป์ที่มันออกไปมันจะออกไม่พอ แต่ว่ากรณีที่มันทีนี้นะครับ หากเสียในลักษณะของการช็อต ช็อต บี ซี ตัวนี้มันจะส่งผลกระทบถึงทรานซิสเตอร์ตัวอื่นอย่างมากเลย เนื่องจากว่าแรงดันไฟที่ขา C เนี่ย มันจะมา bias การทำงานของทรานซิสเตอร์ตัวอื่นนะครับ ตัวอื่นตัวไปเรื่อยเนี่ยให้ทำงานแบบลักษณะของการทำงานแบบอิ่มตัว กระแสจำนวนมากจะไหลจากขา C มาที่ขา E นี่เป็นจำนวนมากเลยนะครับ แล้วก็จะส่งออกไปไปเจอเครื่องใช้ไฟฟ้า ที่รับแรงดันได้ สิบสอง โวลต์ มันก็ไฟในเครื่อง ยี่สิบสี่ โวลต์ นะครับ เพราะไฟจุดนี้ ยี่สิบสี่ โวลต์ ก็จะออกไปเต็มๆ ทรานซิสเตอร์พวกนี้ก็จะทำงานหนัก เครื่องใช้ไฟฟ้าตอนนั้นก็จะพังด้วยครับ มีการโหลดกระแสอย่างมากเลย ก็ทำให้ทรานซิสเตอร์ตัวอื่นเสียไปด้วย นะครับ นี่แหละก็คือหากมีการช็อตแบบ C กับ B แล้วเนี่ยมันจะส่งผลอย่างมากเลยนะครับ หากขาดมันก็จะขาดหายไปเฉยๆ แต่ช็อต ซี บี อันตรายเลย นะครับ ซึ่งในเครื่องนี้ก็เกิดการช็อต ซี บี เนี่ยครับ ก็เลยทรานซิสเตอร์ทุกตัวก็เลยเสียหายช็อตเสียหายไปหมดเลยนะครับ จบคลิปวิดีโอนี้ไว้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ